Understand? โอเค
Yes.
น่ารักมากนะคะ วันนี้ asking permission นะคะ วันนี้จะสอนเกี่ยวกับ asking permission นะคะ ก็คือการขออนุญาต เอาง่ายๆ การขออนุญาตวันนี้จะขออนุญาตไปไหนดี เออ ฮะ อะไรนะคะ ขออนุญาตไปปัสสาวะ แสดงว่าขออนุญาตออกไปข้างนอก หรือเข้ามาข้างใน เพื่อนบอกจะขออนุญาตไปปัสสาวะ ออกไปข้างนอกหรือเข้ามาข้างในเนี่ย
ออกไปข้าง
ออกไปข้างนอกใช่ป่ะ ต่อไปนี้ชั่วโมงภาษาอังกฤษ ถ้าจะไปข้างนอกต้องพูดภาษาอังกฤษ ถ้าจะเข้ามาในห้องก็ต้องพูดขออนุญาตภาษาอังกฤษ ดีไหม อ้าว มาดูเลย ไม่ยาก เด็กๆจะพูดได้แน่นอน ฉันขอเข้ามาข้างในได้ไหม เห็นไหมตอนว่าตอนนี้อยู่นอกห้อง ก๊อกก๊อกก๊อกมาสายนะ จะเข้ามาห้องเรียน แต่ไม่กล้าเข้า ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่ใช่เปิดประตูปั๊บเข้ามาเลย ถือว่าไม่มีมารยาทในการเข้ามาในห้อง หรือว่าจะไปบ้านคนอื่นนะ ไปบ้านเพื่อน ก๊อกก๊อกก๊อก แล้วก็เข้าไปเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องมีมารยาท เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษจะพูดว่าอย่างไร อยากจะเข้ามาในห้อง วันนี้เมื่อกี้หมดชั่วโมง มีการเปลี่ยนชั่วโมงไปข้างนอกมา เอาดินน้ำมันไปเก็บ ไปล้างมือมา แต่เข้าห้องช้าจะทำอย่างไรดีนะ ตั้งใจฟังเลยนะคะ การขออนุญาตเข้าห้องนะคะ เข้ามาข้างในนะคะ ก็ใช้คำว่า come in นั่นเองนะคะ come in นะคะทีนี้คุณครูเพิ่มมา อ้าว อ่านพร้อมกัน may ไม่ใช่เนค่ะ may ตัว M นะคะ M A Y เอาอ่านว่า may
May
I
I
come in
come in?
May I come in
May I come in?
พูดตามค่ะ May I come in
May I come in?
May I come in
May I come in?
May คือการขออนุญาต I ตัวนี้คือฉัน come in ก็คือเข้ามาข้างใน ขออนุญาต ฉันขอเข้ามาข้างในได้ไหม ก๊อกก๊อกก๊อกกำลังเรียนอยู่เนี่ยมีคนมาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเขาจะเข้ามาเลยเนี่ยไม่ได้ เขาจะต้องบอกว่า May I come in please ขออนุญาตเข้ามาข้างในได้ไหมคะ ถ้าเราจะบอกว่าเชิญ เราก็บอก yes yes you may คุณสามารถเข้ามาได้ คุณเข้ามาเลยนะคะ เด็กฟังนะ เพราะฉะนั้นจะเข้ามาในห้อง ถ้าใครออกไปในระหว่างเรียนใครออกไปเข้าห้อง แล้วเข้ามาในห้อง ถ้าไม่พูดประโยคนี้จะไม่ให้เข้ามาเรียนต่อไปนี้นะคะ ต้องจำเลย พูดตามครูค่ะ May I come in May I come in? May I come in? ก็คือฉันขอเข้ามาข้างในได้ไหมนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะขอไปข้างนอกล่ะ นั่งเรียนอยู่โอ๊ยปวดท้อง อยากจะไป ห้องน้ำหรือว่าโอ๊ยหิวน้ำคอแห้งอยากจะไปดื่มน้ำจะพูดว่าไงดี Come in คือข้างในเข้ามาข้างใน go out ไปข้างนอก เพราะฉะนั้นจะพูดได้อย่างไรดี May I May I May I go out นะคะ May I go out ใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เด็กๆก็จะจำได้แล้วนะดูนะคะ ถ้าหากว่าไปข้างนอกก็จะเป็น May I go out นะคะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ อ่านพร้อมกัน May I go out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  ขออนุญาตฉันออกไปข้างนอกหน่อยได้ไหม May I go out please ขออนุญาตออกไปข้างนอกหน่อยได้ไหม กรุณาฮะอนุญาตให้ฉันออกไปข้างนอกหน่อยได้ไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปข้างนอก ก็ต้องพูดคำว่า may I go out แต่ถ้าใครไปข้างนอกแล้วจะเข้ามาในห้องนี้ต้องพูดคำว่า ต้องพูดประโยคว่า may I come in Everyone repeat after me ทุกคนพูดตามครู May I come in May I come in ก็คือขออนุญาตเข้ามาข้างใน ขออนุญาตออกข้างนอก May I go out May I go out รู้แล้วนะ รู้แล้วนะ ทราบแล้วนะว่าถ้าจะขออนุญาตเข้าห้องว่าอย่างไร ถ้าจะขออนุญาตออกจากห้องว่าอย่างไร ขอเปิดประตูหน่อยได้ไหม ร้อนเหลือเกิน ขอเปิดประตูหน่อยได้ไหม จะพูดว่าไง May I open the door May I open the door Door D O O R door คือประตูนะคะ ประตูนั่นเลยมองไปที่ประตูเลยนะคะ ประตูห้องเรานี่แหละนะคะ May I open the door May I open the door ขอเปิดประตูหน่อยได้ไหมร้อนมาก May I open the window ขอเปิดหน้าต่างตรงนี้ได้ไหม Window คือหน้าต่าง door คือประตูนะคะ อันนี้คือการขออนุญาต ไม่ใช่อยู่ๆกำลังเรียนอยู่ก็เปิดประตูออกไปเลย เปิดหน้าต่างโล่งไปเลยทั้งๆที่ในห้องเรามี air condition นะคะ มีแอร์อยู่ เราจะเปิดประตูเปิดหน้าต่างเราก็ต้องเป็นไงคะ มีมารยาทก็ต้องขออนุญาตก่อนว่าเปิดได้ไหมนะคะ ถ้าเขาบอกว่าได้เขาก็จะบอกว่า yes you may ถ้าเขาบอกไม่ได้เขาจะบอก no you may not นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ เรามาดูมีเพลงให้เด็กๆร้อง พูดตามครูเลยเพลง May I come in May I come in ดูประโยคตัวสีเขียวค่ะ นักเรียนไม่ดูเดี๋ยวร้องไม่ได้นะ May I come in May I come in? Yes, you may. Yes, you may. May I come in? May I come in? Yes, you may. Yes, you may. อันนี้ period หายไปหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูเติมนะคะตอนนี้ลองมาฟังเพลงกันซินะคะ ว่าเพลงเขาร้องอย่างไง ง่ายๆ เนื้อเพลงก็มีแค่นี้แหละ
เพลง May I Come In
ฟังนะคะ
May I come in? May I come in? Yes, you may.
Yes, you may, may I come in? May I come in? Yes, you may. Yes, you may. May I come in? May I come in? Yes, you may. Yes, you may. May I come in? May I come in? Yes, you may. Yes, you may.
May I come in? May I come in?
นักเรียนดูนะ คุณครูชี้ให้ดูด้วยอ่ะ Yes, you may, may I come in? May I come in? Yes, you may. Yes, you may. ยากไหมยากไหมคะ อ่ะร้องตามครูก่อนนะคะอ่ะ May I come in? May I come in? ดูลูกศรด้วยค่ะ Yes, you may. Yes, you may. May I come in? May I come in? Yes, you may. Yes, you may. ทีนี้ฟังเพลงอีกหนึ่งเที่ยวแล้วร้องพร้อมกันนะคะ นักเรียนดูตัวหนังสือตัวอักษรดูประโยคที่
เพลง May I Come In
ครูชี้จะได้ร้องได้
May I come in?
May I come in? Yes, you may. Yes, you may. May I come in? May I come in? Yes, you may. Yes, you may. May I come in? May I come in? Yes, you may. Yes, you may. May I come in? May I come in? Yes, you may. Yes, you may. May I come in? May I come in? Yes, you May Yes you may May I come in May I come in Yes you may Yes you may ได้ไหม ปรบมือให้ตัวเองเลย เพลงง่ายๆ เพลงง่ายๆนะคะ May I come in เรียนดูบรรทัดสีเขียว May I come in บรรทัดสีส้ม May I come in บรรทัดสีน้ำเงิน Yes you may Yes you may แล้วก็บรรทัดสีส้มนะคะ May I come in May I come in แล้วก็บรรทัดสีน้ำเงินสุดท้าย Yes you may Yes you may นะคะ ก็คือขออนุญาตฉันเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหม นะคะ ขออนุญาตฉันเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหม Yes you may ได้คุณเข้ามาเลยนะคะ นะคะ แล้วก็เป็นไงคะ ก็จะเป็นเนื้อเพลงที่ซ้ำไปซ้ำมา ทีนี้เรามาดูการตอบรับนะคะ ก็ตอบ yes you may นะคะ ถ้าเราตอบรับ ว่าจะให้เขาเข้ามาในบ้านเราหรือเข้ามาในห้องเรา เราก็บอกว่า yes you may อนุญาตให้คุณเข้ามาได้นะคะ yes you may ถ้าเราบอกเราไม่ให้เข้า เราก็ต้องตอบปฏิเสธนะคะ ก็เป็น no you may not no you may not นะคะ no you may not ไม่ให้เข้ามาไม่ต้องคุณเข้ามาไม่ได้นะอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกเข้าไปนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็ไม่ต้องบอกเหตุผลก็ได้ เพราะว่าเด็กยังเล็กอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ฝึกการใช้ตัวนี้ไว้นะคะวันนี้คุณครูก็มีใบงานนะเด็กๆคงระบายที่โรงเรียนไม่ได้ ก็คือไประบายภาพนะคะสีภาพ May I come in ก็คือการขออนุญาตเข้าห้องนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการเข้าห้องเรียนเห็นไหมคะ คุณครูนั่งอยู่ เห็นยัง เด็กๆก็จะได้เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ไประบายสีมาก่อนนะคะ แล้วในชั่วโมงต่อไปก็จะเดี๋ยวจะให้เขียนคำว่า may I come in นะคะ ก็คือขออนุญาตเข้ามาข้างในนั่นเองนะคะ ฝากการบ้านไประบายสีที่บ้านนะคะ นักเรียนปลายทางนะคะ คุณครูจรุนลักษณ์จะอีเมลไปให้นะคะ วันนี้ปลายทางบอกว่าขออีเมลคุณครูจรุนลักษณ์นะคะ ทั้งป .1 และป .3 นะคะ เดี๋ยวป .1 ก็จะให้อีเมล ได้ไหม ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาให้วันหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะส่งเข้ามาแต่ว่าคุณครูป .1 ที่เคยเรียนอย่างคุณครูก็จะมีอีเมลอยู่แล้ว ก็จะส่งใบงานไปให้นะคะ โดยที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ โรงเรียนไม่ได้เก็บสตางค์อยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะวิชาของครูก็จะให้ใบงานคุณครูสามารถเขียนได้นะคะ คุณครูปลายทางนะคะ อีเมลเข้ามานะคะ นะคะก็คือที่แพนมอสนะคะ paenmosd นะคะ @hotmail.com นะคะส่งเข้ามาคุณครูก็จะอีเมลใบงานป.1 ไปให้นะคะส่วนของชั้นอื่นๆนั้นก็ถ้าคุณครูสอนคุณครูก็จะให้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็น ใบงานภาษาอังกฤษนะคะ ก็บางอีเมลก็ส่งเข้ามาแล้ว แต่คุณครูยังไม่ได้ให้ส่งกลับไปเนื่องจากว่าติดภารกิจนิดหนึ่งตอนนี้ก็ว่างภารกิจแล้วก็จะส่งใบงานตามหลังไปให้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว เป็นไงเด็กๆสนุกไหม เวลาหมดพอดี Simon Says ก็ไม่ได้เล่น เดี๋ยววันจันทร์หน้านะคะ ว่าไงคะ next Monday นะคะ วันจันทร์ต่อไปเราเจอกันเดี๋ยวเรามาเล่นเกม Simon Says กันใหม่ดีไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้เด็กๆคะเป็นไงเวลาหมดแล้วค่ะ See you later โอเค